สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel เช่นเคยค่ะ หลังจากไปเก็บเห็ดป่ามาแล้วเนาะ ก็มาเก็บเห็ดเผิ้งขมนำกันเด้อพี่น้อง กำลังออกเลยค่ะ เห็ดเผิ้งขมออกหุ่นใหม่เด้อพี่น้อง ก็เริ่มบานแล้วล่ะค่ะ มีทั้งดอกจูมดอกบานสลับกันไป เดี๋ยวสาวหม่องก็เห็นไว้แล้วละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บเด้อค่ะ พาพี่น้องไปเก็บกันเลยค่ะ นี่พี่น้อง อยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่ค่ะ เทิงดอกน้อยดอกใหญ่สลับกันไป เดี๋ยวตัดขาทีหลังเด้อค่ะพี่น้อง คนก็หลายหลายเด้อ คนมาผ่านมาเรื่อย อยากอยู่ข้างทางเลยค่ะพี่น้อง อุ๊ย หลุดแล้วอันนี้ ดอกนี่แตก เอาขามันก่อน เกิดกับป่าหญ้าคาเด้อพี่น้อง ป่าต้นยางนาเด้อค่ะ นี่เห็ดเผิ้งขม บ่ได้เกิดกับป่ายูคาเด้อพี่น้อง เกิดกับป่าหญ้าคาค่ะ ต้นยางนา นี่จ้า โอ้ พี่น้อง มันหมานค่ะ นี่พี่น้อง มันหมานแล้ว อีกดอกนึงค่ะ สองดอก หลายดอกอยู่ค่ะข้างหน้า อยู่ใต้อันใบไม้ค่ะพุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็ส่ำนี้ละพี่น้อง พอดีคำ กำลังพอดีคำเลย พี่น้องเห็นบ่ แสงอาจจีนั่นแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแสงแดดจ้าๆนะพุ้นนะ ฟ้าวหลายตื่นเต้นพี่น้อง ย้านคนมาเห็น เพราะว่าอยู่ข้างทาง พยายามคอยเอาที่สุดค่ะ พุ้นนะพี่น้อง อยู่ข้างหน้าพี่น้องพุ้นนะค่ะ หลายดอก เห็ดเผิ้งขมถ้าเกิดอยู่ในป่าอันนี้บ่ค่อยขมดอกเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดอยู่กับต้นยูคาลิปตัสนี่ขมขมค่ะ อันนี้บ่ขม ต้มใส่อันใบบักสีดาเด้อพี่น้อง หรือว่าซาวเกียแล้วก็นึ่งค่ะ บ่ขมเลยค่ะ นี่พี่น้อง ตัดขาไปพร้อมก่อนพี่น้อง เห็ดหน้ามอมตัวนี้พี่น้อง มาอัปเดตกะต่าบัดนี้ค่ะ นี่ยุมหนึ่งบางหันที่สาวหม่องได้นี่ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ ต้องเคลียร์เด้อพี่น้อง ใบยางเพิ่นหนาหนา เราต้องเคลียร์ โอ้ เคลียร์จุ่มล้มแล้วพี่น้องนี่ จุ่มเอาก่อน กระเทินเพิ่นล้มแล้ว นี่ค่ะ จุ่มซะมีกำลังแซ่บนี่ค่ะ เป็นยังไงแล้วพี่น้อง อุ้ย ยุมหนึ่งเลยว่ะ น่ะ อยู่กับป่าหญ้าพี่น้อง ยุมหนึ่งเลยค่ะ เห็ดอันนี้แกงหวานดีเด้อพี่น้อง แกงแซ่บอยู่เด้อค่ะ เห็ดหน้ามอม ติดง่าไม้ นี่ค่ะ เคลียร์หาพี่น้อง ถ้าบ่เคลียร์หาก็บ่เห็น พุ้นนะพี่น้อง ฮอยเคลียร์กระเด็นกระดอนค่ะ เคลียร์ไว้ เห็ดหน้ามอมค่ะ หน้ามอมน้อยเด้อพี่น้อง มันจะมีหน้ามอมแนวใหญ่ หน้ามอมแนวน้อย อันนี้หน้ามอมแนวน้อยเด้อค่ะ หรือว่าเห็ดตอง เห็ดตองยาง เกิดกับต้นยางค่ะ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ไข่ เสียหน่อยเพิ่น เอาบ่ได้ดอกค่ะ มื้อหลัง อันใดล้มแล้วก็เอาไปก่อน เสียดาย อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ หลายหลายพี่น้อง จุ่มตัวนี้กำลังพอแกงซดน้ำแซ่บๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แกงซดน้ำแซ่บๆ เคลียร์กองไว้นี่พี่น้อง มาเก็บเอาก่อน เคลียร์แล้วก็เก็บกองกันไว้ ต้องเคลียร์หาดอกค่ะ บ่ได้เคลียร์หาบ่เห็นเด้อพี่น้อง มันอยู่ใต้อันใบตอง ใต้ใบไม้พุ้นนะค่ะ นี่พี่น้องกะได้พอหอมปากหอมคอค่ะ มาหาคราวเดียวพี่น้อง คลิปนี้กะบ่ยาวบ่สั้นเด้อค่ะ พอดีค่ะพี่น้อง อุ้ย ว่าจะปิดคลิป บัดนี้เห็นอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งก่อน เอาอีกก่อน โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ดอกสูแล้วค่ะ เอาบ่ได้ ได้ดอกจูมดอกเดียว ได้พอแกงอยู่ค่ะ แกงใหญ่หนึ่งพุ้นแล้ว หาสองหม่องเลยนะค่ะ หม่องเห็ดเผิ้งขมแล้วก็มาหาหม่องนี้ใต้ฮ่มยางนะพี่น้อง ป่าใหม่ชุมชนที่เอาต้นยางมาปลูกนะพี่น้อง ป่าเฉลิมพระเกียรติเนี่ยค่ะ 500 กว่าไร่เด้อพี่น้อง ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ นี่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อน ฝนสิตกแล้วค่ะ ฟ้าแลมาแล้ว สวัสดีค่ะ